ขอบคุณนะครับ รับลูกค้าด้วยลูก
ไม้ละ10 บาท
เลือกได้เลยค่ะ ราดหรือแยกคะ อันนี้หมูธรรมดา อันนี้เอ็นหมูค่ะ 40 บาทค่ะ
น้ำจิ้มแล้วครับพี่
ขอบคุณค่ะ
ราดหรือแยกดีครับ
หมด
ราดเลยครับ
อยู่ตรงนู้น
พ่อหยิบให้แล้ว
ได้แล้วเบียร์ได้แล้ว
ราดหรือแยกคะ
ได้เลยค่ะ ขอไม้ด้วยนะคะ
คะ
ขอไม้ อันนี้ไม่ต้องจิ้ม
ถอดไม้ออก
ไม้ละ 10 บาททุกไม้เลือกได้เลยค่ะ สักครู่นะคะ
เอาไม้ไหมคะ 40 บาท
พอแล้วฮะ หยิบอันนี้ใส่ถุงให้ลูกค้า ทั้งหมด6ไม้ค่ะ ลูกค้าอยู่ขวามือ
60 บาทค่ะ
ราดได้แล้วนะลูก ครับขอโทษนะครับ รอนาน
ขอบคุณค่ะ
แตงกวาอยู่นะ
นะคะ
หยิบใส่เอาเลยครับ
ราดหรือแยกคะ
เอาไม้ออก
ไม้ออก
หยิบได้เลยนะ
ขอบคุณมากครับพี่ ปิ้งใหม่ๆจ้า ราดเร็วไปเดี๋ยวน้ำจิ้มหก ขอบคุณมากนะครับ
30 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ
แตงกวามีนะครับ
ขอบคุณนะคะ
หยิบได้เลยจ้า10 บาททุกไม้นะคะ
น้องแอบถ่ายก่อน
ขอบคุณมากนะคร
10บาท 10 บัาทค่ะ
บ
ก็ต้องมองกล้องด้วยค่ายความหล่อ
10 บาททุกไม้เลยค่ะ
จะไบอ่ะไม่เห็นไบเลยอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ ไปแต่งตัวไม่สวย
แป้งร้อยทุกลูก10 บาททุกไม้เลือกได้เลยค่ะ
แวะเลือกกันก่อนได้นะจ๊ะ เลือกได้เลยจ้า10 บาท10 บาททุกไม้จ้า
50 บาทค่ะ
ค่านี้ แบ็กซ้ายก็ไม่หวั่นครับอะไรก็ได้
ขอบคุณค่ะ
เมื่อคืนถูกจับไปเล่นแบ็กซ้ายครับ
แล้วเอาน้ำจิ้มไหมคะ
แวะเลือกกันก่อนได้จ้า ขวานี่มันถนัดด้านขวา แถมยิงเข้าด้วยแฮกเลยทีนี้
50 บาทค่ะ
แถมแจ็คกี้ต้องเสียตังค์อีก500อีก
ขอบคุณค่ะ
มันพูดว่าถ้ามึงปั่นเข้าลูกนี้กูจะให้มึง500
500 บาท
500ปอนด์ แล้วมันเข้าจริงแล้วมันก็วิ่งไปข้างหลังแจ็คแต่ติ๊กว่า
ค่ะเอาน้ำจิ้มไหมคะ
มึงติดกูนะ 500
เอาน้ำจิ้มด้วยพี่ไบร์ทแป๊บนึงนะคะ เลือกได้เลยค่ะ
5 4 20 เอง
50 บาทค่ะ
โอ้โหพวกนี้ 20,000ไม่ถึงอาทิตย์ อาทิตย์มันได้เป็นแสน แวะเลือกกันก่อนนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ เนื้อธรรมดาต้องรอ3 นาทีนะคะ
ครับกำลังจะสุกแล้วครับกำลังจะสุกแล้วอีก1 นาที แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวนะ
10 บาททุกไม้เลยค่ะเลือกเลย
แวะเลือกกันก่อนได้จ้า10
10 บาท 10 บาทค่ะ
บาท10 บาทด้านนี้นะจ๊ะแวะเลือกก่อนจ้า ลูกค้ารอกี่ไม้ครับ
ใช่ค่ะ
ปิ้งกันใหม่ๆร้อนๆด้านนี้นะจ๊ะแวะเลือกก่อนจ้า
คะ
เข้าแล้วค่ะ60
60เข้าแล้วครับ
ไม่เอาน้ำจิ้มกี่ไม้คะ
เนื้อครับแม่ค้าเอาเนื้อให้ลูกค้าก่อนเอาเนื้อให้ลูกค้าก่อน
คะ
ปิ้งใหม่ๆร้อนๆด้านนี้จ้าแตงนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
10 บาททุกไม้ค่ะ
แวะเลือกกันก่อนจ้า
20 บาทค่ะขอบคุณค่ะ
เลือกได้เลยจ้าขอบคุณนะคะ
เลือกได้เลยนะคะ10 บาท10 บาทค่ะ
เอาน้ำจิ้มไหมคะ ขอน้ำจิ้มถุงหนึ่งค่ะ
ปิ้งใหม่ๆด้านนี้นะจ๊ะ
เลือกได้เลยนะคะ10 ไม้แถมไม้หนึ่งนะคะ
เลือกได้เลยจ้า
ราดหรือแยกคะ
แวะเลือกกันก่อนได้นะจ๊ะปิ้งใหม่ๆด้านนี้นะจ๊ะ
ลูกค้าแทบจะเอียงตาม ค่ะ10 ไม้แถมไม้หนึ่งจ้า เลือกได้นะคะ
60 บาทค่ะ
ใส่แตงกวาด้านข้างได้ค่ะพี่สุ
ขอบคุณค่ะ จบหน่อย
10 บาททุกไม้ค่ะเลือกเลย
ครับแยกน้ำจิ้มครับ5ไม้ก่อนนะลูกค้า
จ้า ค่ะสักครู่นะคะวางตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ
แล้วก็อีก6 ค่ะ
เดี๋ยวรอไหมคะแป๊บหนึ่งจ้ะ เลือกได้เลยจ้า อันนี้ใส่แตงกวาได้เลยนะจ๊ะแม่ให้น้ำจิ้มแล้วนะลูก
แตงอีแต๋วเลยจ้า
อันนี้แยกหรือจิ้มจ๊ะ
ปิ้งใหม่ๆร้อนๆนะจ๊ะ
จิ้มไปเลยนะ 10 บาททุกไม้ค่ะพี่เบียร์เทแตงให้หน่อยค่ะ ฮะ50 บาทจ้าแตงกวาหยิบได้นะคะ รับอะไรดีจ้าขอบคุณมากจ้าจิ้มหรือแยกจ้า แยกเนาะ3 ไม้แยกจ้า เลือกเลยจ้า
ลูกชิ้นหมูบนเตานะครับ
เลือกได้เลยนะคะ10 บาท 10 บาทค่ะ
จ้าขอบคุณนะจ้านี่
10 บาท10 บาททุกไม้เลยนะคะขอบคุณค่ะ
อ๋อ4 ไม้จิ้มอีกไม้ไม่จิ้มนะคะ4 ไม้จิ้มสีแดงไม่จิ้มค่ะ สแกนได้เลยค่ะ เลือกได้นะจ๊ะ
ปิ้งใหม่ๆแวะเลือกก่อนจ้า
อันนี้แยกหรือจิ้มจ๊ะ ได้จ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสักครู่นะคะ แล้วก็ตามด้วย5ไม้จิ้มเลยค่ะ
ถอดไม้ให้พี่เลยนะ
รูดไม้เลยลูก4ไม้รูดไม้เลย เหลือไว้ไม้หนึ่งค่ะสักครู่นะคะ แม่รูดให้ไหมมา อันนี้จิ้มเลย
ขอน้ำจิ้มเพิ่มนิดนึงได้ไหม
ได้ค่ะ อาเปียว
น้ำจิ้มเพิ่มรอพ่ออันนี้ใส่ให้ลูกค้าผู้หญิง วางไม่นะ
เลือกได้เลยค่ะ
50 บาทค่ะ
ครับผม แตงครับลูกค้า หยิบได้ไหมให้ผมหยิบให้ว่าเอาแตงครับมา
หยิบมา
ทอนค่ะ
สักครู่นะคะเดี๋ยวหยิบให้นะ เลือกได้เลยจ้า
ของพี่เขาที่รูดไม้ได้ยังลูก
ได้ยังลูก
50 บาทค่ะ
นี่จ้ะพี่ขอโทษนะคะรอนานขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ ครับ หยิบแตงใส่เอาเลยครับพี่
ใส่ด้านข้างได้เลยค่ะ
10 ไม้แถมไม้หนึ่งนะคะ
เลือกได้เลยจ้า
ครับเลือกได้เล ย
แยกน้ำจิ้มนะคะ
ค่ะ กี่ไม้คะ
10 บาททุกไม้เลยค่ะเลือกเลย
หยิบแตงก่อนได้เลยนะคะ
ขายเก่งนะลูกตังรับตังค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับแตงกวาหยิบใส่เอาเลยครับพี่
หยิบได้เลยจ้า40 บาท แต่ว่ากินต่างหากนะกินเยอะมาก
ครับพี่ เนื้อมีนะเนื้อล้วนอยู่ด้านนี้นะครับอันนั้นเป็นเนื้อเอ็นนะครับ
มันหนักตรงกินค่ะ ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ราดหรือแยกคะ ราดหรือแยกคะ
แยก แวะเลือกกันก่อนได้จ้า
แดงที่หัวเราะอย่างเดียว
ไม่ไปองครักษ์เหรอ
ขอบคุณค่ะ
คนเยอะอยู่นะ
ราดหรือแยกคะ
ในเกาะไม่มีนี่ ใช่ไหม ในเกาะไม่มีเนาะเนาะ หมูสองไม้ต้อมในเกาะไม่มีนะ
ในกรอบไม่เห็นนะ
ไม่มีไม่น่ามี
แต่คนเดินก็น่าจะเดินถึงนะเพราะว่ามันเดินเป็นซอยเดียว
มันมีอยู่แค่แถวเดียวเอง ยังไงก็ผ่าน
ขี้เกียจไปมันไกลอ่ะ
เหรอ
ใช่ครับผมวิ่งไปสาคลองแล้ว
ไปรับอะไรดีคะ
หมูสอง
หมูสองไม้
น้ำจิ้มด้วยไหมครับราดเลยนะ ขอถุงหิ้วครับ เลือกได้ครับ ลูกค้าเลือกก่อนนะจ๊ะ ใส่ถุงนิ้วให้ลูกค้าด้วยนะ ปิ้งใหม่ๆจ้า10 บาท10 บาทด้านนี้นะจ๊ะ
20 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ
แตงนะครับ
เลือกได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะอ๋อ
แยกหรือจิ้มคะ แยกค่ะ
ปิ้งใหม่ๆร้อนๆจ้าแวะเลือกกันก่อนจ้า
10 บาททุกไม้เลยค่ะเลือกได้นะคะ
10 ไม้แถมไม้หนึ่งนะคะ
แยกน้ำจิ้มบอกแม่ค้าได้นะจ๊ะ
บอกได้เลยนะจ๊ะจิ้มหรือแยกบอกได้เลยจ้า
100 บาทค่ะ
แตงกวาอยู่ด้านนี้นะครับลูกค้า
หยิบแตงได้เลยนะคะ
10 ไม้แถมไม้หนึ่งเนาะ ครบ10 ไม้ไหมเอ่ย จ้าขอบคุณจ้าขอบคุณค่ะแตงกวาด้านนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ ราดหรือแยกคะ
รับไม้แถมด้วยนะ แถมด้วยนะ
10 ไม้แถมไม้หนึ่งนะคะ
จ้า
ขอบคุณมากครับพี่ แตงแถวเลย
100
ใช่ค่ะ
100 จ้า เลือกได้เลยจ้า
แป๊บนึง2 4 5 6
ค่ะค่ะ
6 2 4 5 6 7 8 9 10
พี่เขาจ่ายตังค์แล้วนะลูก 11ครบแล้ว จิ้มหรือแยกคะ รูดไม้เนาะ
ไม้ละ10 บาทนะครับ ปิ้งใหม่ๆร้อนๆจ้าเลือกได้เลยจ้า
ใส่แตงด้านข้างได้นะคะ เดี๋ยวรออีกชุดหนึ่งนะคะ
ร้อนสุดเป็นหมูนะจ๊ะอย่างอื่นเลือกได้เลยระวังด้านหลังนะจ๊ะ
ใส่ไปอีก2 ไม้ลูก
ด้านหลังมีรถออกนะ
ระวังด้านหลังนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสักครู่นะคะ
ราดหรือแยกคะ
อันนี้ราดหรือแยก
หยิบให้หน่อยได้ไหม
ขอโทษนะคะ ไม่ถึง
นี่นะครับ5 ไม้ดู ต่อด้วย 4 ราดเลย
ราดเลยนะ
5 ไม้ราด
ราดเลย
แตงหยิบใส่เอาเลยครับ
เลือกได้เลยค่ะ
50 บาทค่ะ
อันนี้40จ้ะ เลือกได้เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวหนูไปเสียบนะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เลือกได้เลยจ้า เลือกเลยค่ะแป้งน้อยทุกลูก10 บาททุกไม้เลือกเลย
10 บาท10 บาทค่ะ
แวะเลือกกันก่อนได้นะจ๊ะ
เลือกได้นะจ๊ะ
ร้อนร้อนนะพี่
10 ไม้แถมไม้หนึ่งนะคะ
ปิ้งกันใหม่ๆจ้า
ค่ะ
อ้าร้อนนะลูก
ร้อนไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ทำก่อน แถมไม้หนึ่งค่ะ
10 บาท10 บาทจ้า
แถมไม้หนึ่งนะ แยกน้ำจิ้มเนาะ เลือกได้เลยค่ะร้อนร้อนร้อน
ร้อนไหม ครับเนื้ออันนี้เนื้อนะ
อ๋ออันนี้เนื้อล้วนค่ะอันนี้เนื้อเอ็นค่ะ
อันนี้เนื้อนะลูกค้า อันนั้นเป็นหมู
ขอบคุณมากนะคะแตงกวาใส่ได้เลยนะ
ส่วนอันนี้เอ็น
ขอบคุณมากค่ะเลือกเลย10 บาททุกไม้จ้าจิ้มหรือแยกจ้า ได้จ้าเลือกได้จ้า
ไหนที่เรืองแสง
10 บาท10 บาทนะคะนั่งพักแป๊บหนึ่งได้ลูก
แล้ว
20 จ้า
ตัดได้นี่
สักครู่นะแป๊บนึงนะคะ
แวะเลือกก่อนได้จ้า
ขอบคุณมากนะคะจิ้มหรือแยก แยกเนาะ เลือกได้ค่ะ
ทำนี้ทุกวันได้ปะ
40 บาทค่ะสแกนได้เลยนะจ๊ะเลือกได้เลยนะจ๊ะ เลือกเลยค่ะ
ทุกวัน
ถุงละ50 บาทจ้ะพี่ด้านนี้ได้จ้ะเป็นเนื้อนะจ๊ะ
จริง นั่งตักน้ำจิ้มเฉยๆไม่พูดไม่จา
เนื้อวัวนะ เนื้อจ้ะขอบคุณมากจ้ะได้เอาน้ำจิ้มไหมจ๊ะ
TikTok ไลฟ์สดได้
น้ำจิ้มไม่เอาพี่รูดใส่ถุงเลย
10 โอเคไม่เอาน้ำจิ้มเลยเนาะ
ต้องมีสมาธิเยอะ
อันนี้50 บาทจ้าขอบคุณมากนะจ๊ะ
ใส่ถุงหิ้วเลยก็ได้พี่ไม่ต้องเปลืองใส่ถุง
เอางั้นเลยเหรอ
เอาให้แมว
อ๋อโอเครูดไปเลยนะ
นั่นแหละ เขาเอาน้ำจิ้มเขาตักน้ำจิ้มใส่ถุงเป็นท่อน
ขอบคุณค่ะทอน80นะจ๊ะ
ขายอยู่
ขอบคุณมากนะจ๊ะเลือกได้เลยค่ะ ไม้ละ10 บาทค่ะเลือกเลย
แล้วเขาก็ไม่พูดไม่ตอบมีคนพิมพ์ไปถามว่าเป็นไม่เหรอ
10 บาททุกไม้นะจ๊ะเลือกเลยจ้า
แวะเลือกกันก่อนได้จ้า
แยกน้ำจิ้มน้องได้จ้า
ร้อนมากไหมลูกเมื่อกี้
6 ไม้นะคะ
พองไปแล้วมั้ง
หมูนี้เหรอได้ค่ะ
ปิ้งใหม่ๆจ้า ร้อนมายัง
60 บาทจ้า มันไม่ใช่แล้วแหละ
พุงเนี่ยมันไม่ใช่พองมันอ้วน
ทีนี้เขาเรียกว่าอ้วนละ
แวะเลือกก่อนได้จ้า
อยากไปดูแอนอรดี
1 2 3 4 5 6 7 8 9
มาปะ เมื่อคืนไง โบค่ะ
940 เออสวยด้วยนะ
ป๋าเมื่อคืนโบสวยปะ โบค่ะ
สวยมากเนาะสวยมากอ่ะ จิ้มเลยนะคะ แหมเรานี่ว่างๆมันก็ได้
ตาดีนะเราเนี่ย เลือกได้นะจ๊ะปิ้งกันใหม่ๆจ้า
เลือกเลยจ้า
ป้าเลือกกันได้นะคะ ตักดอกมันออกมาแล้วก็
จิ้มหรือแยกจ๊ะ
ไม่ได้ สั่งแค่นี้
ขอบคุณค่ะ10 บาททุกไม้ค่ะ50จ้ะ
จ้ะ ปิ้งใหม่ๆแวะเลือกก่อนได้จ้า
10 บาททุกไม้ค่ะเลือกเลย ขอบคุณมากค่ะ
เลือกลูกค้า
ไม้ละ 10 บาทจ้า
ได้เลยนะคะ10 บาท10 บาทค่ะ
10 ไม้แถมไม้หนึ่งค่ะตอนนี้9แล้วเนี่ย9แล้ว อีกหนึ่งอีกแล้วก็อีกหนึ่ง
แวะเลือกกันก่อนได้นะจ๊ะ
โอเค แยกน้ำจิ้มไหม ไม้ละ10 บาททุกไม้ค่ะเลือกเลย
แล้วตั้งชื่อช่องว่าไปเรื่อย
ได้
เลือกได้จ้ะเลือกเลย100 บาทค่ะพี่ผักหยิบได้เลยนะคะ
เรื่อยเปื่อยอะปะ
ขอบคุณค่ะ
เจออะไรแบบไหนก็ถ่าย
เลือกเลยจ้า
เรื่อยเปื่อยเฉยๆ
แล้วเวลาพ่อว่าไปอ่ะ
หมูโลเนื้อโล
อะไรก็จะพูดแบบไม่รู้
หมูโล
เรื่อยเปื่อย
เนื้อโลได้ตอนไหน
แวะเลือกกันก่อนจ้า
เอาเลยเหรอ ดูลูกค้าด้วยนะน้องไม้
ไม่พ่อชอบว่าว่ากระหล่ำปอง เห็นไหมกระหล่ำปอง
ครับขอประชาสัมพันธ์นะครับท่านที่นำรถเข้ามาจอดในลานวัดบัวนะครับ
ไม้ละ10 บาทครับลูกค้าเลือกก่อนนะจ๊ะ
ไม้ ไปก่อน
เข้าไปแล้วถ้าไม่มีที่จอดนะครับไปวนมาแล้วมาเข้าไปใหม่นะครับ
เลือกได้เลยค่ะ
อย่าวิ่งตัดย้อนสอนเข้ามานะครับ มีหลายคันนะครับวันนี้นะครับ มักง่ายกันนะครับวิ่งตัดย้อนสอนกันเข้ามานะครับแล้วก็ทำให้การจราจรติดขัดด้วยนะครับ
ราดหรือแยกคะ
ขอความร่วมมือนะครับขอร้องกันด้วยนะครับ ที่ รถแล้วสอบใบขับขี่น่าจะรู้นะครับขับย้อนสอนเป็นยังไงนะครับ
กระแส
ขอประชาสัมพันธ์ทราบนะครับขอบคุณครับ
ไม้ละ 10 บาทนะจ๊ะ
40 บาทค่ะ
เลือกได้เลยจ้า พี่แกเอากลับบ้านด้วยป่ะ
ตอนเช้าเขาประกาศปะ
ไม่ตอนนอนเขาจะละเมอว่าแบบเมียขยับนอนให้เขา
ตอนเช้าไม่ขนาด
เอ็นหมูปะ
หมูธรรมดาค่ะ
เอ็นหมูหมดครับเอ็นหมูหมด
ราดหรือแยกคะ
เราเข้าใจเราก็เข้าใจแต่ว่าแบบ
ขอบคุณค่ะ
แต่กฎมันก็ต้องแบบนั่นหน่อยปะ ลูกค้าถามว่าเขาเป็นเจ้าของร้าน
ได้
แวะเลือกกันก่อนได้จ้า
เลือกได้เลยค่ะ
เลือกได้เลยค่ะ หนูไม่ขายแล้วนะแต่ว่าเป็นหมูพี่เบียร์เพราะว่า
ได้
เดี๋ยวไม่มีเบียร์
นี่หมูล้วนครับผม ลงตรงไหนครับวันนี้ ลงตรงไหน
เรานี่รู้ดีนะเนี่ย
ลง
ขอบคุณค่ะ
แวะเลือกก่อนได้จ้า ทำให้พี่เขาหน่อยลูก แยกหรือราด
ราดหรือแยก
เอาใส่ไปเลยราดเลย
ทำไมต้องตะโกนตรงหู
หรอขอโทษ10 บาท10 บาทจ้า เท่าไหร่
พี่เบียร์ต่อ20
ค่ะราดเลย ปิ้งใหม่ๆด้านนี้นะจ๊ะ
50 บาทค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ
แตงกวายังมีอยู่นะหยิบแต่นะ ไม่ต้องใส่ถุง
เลือกได้เลยจ้า
ขอบคุณค่ะ
ราดหรือแยกดีครับแยกน้ำจิ้มให้ลูกค้าหน่อยลูก ไปก่อน
อันนี้อะไรไม้ละ10
เป็น
ลูก
บาท
เนื้อค่ะ
ชิ้นเนื้อครับ
ค่ะเอ็นเนื้อเหรอ
ครับ
พี่ไม่เอาขอโทษทีนะ
ไม่เอาเนื้อหรือไม่เอาเอ็น
ไม่เอาเนื้อเนี่ยไม่เอาเนื้อ
แล้วเนื้อธรรมดาเอาไหม
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้หมูใช่ไหม
อันนี้ก็เนื้อ หมูอยู่ด้านโน้นพี่ไม่ได้หยิบหมูมาเลย
หรอขอโทษทีนะ
ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรหยิบเลย เลือกใหม่เลยครับ
หมูสองไม้
ครับผมบอกได้เลย
แค่นี้ค่ะแยกน้ำจิ้ม
แยกน้ำจิ้มค่ะ แยกน้ำจิ้มหรือราดดีจ้า แยกหรือราดครับ
หาวแล้ว
ราดเลยนะ
50 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ
4 ไม้ครับขอถุงหิ้วหน่อยครับรับตังค์ด้วย จ้า ครับแตงกวามีนะ
ลูกชิ้นไหมคะ
ขอบคุณนะครับ มา
ลูกค้าเขาถือวางอยู่แล้ว
อยากให้เบียร์เต้นอ่ะ ฮะ ที่เคยนับถือหมดวันนี้ หมายใจไหมใจ
จะบอกว่าไม่รักเมียแล้วไม่ใช่
มันไม่มีเขาเลยเหรอวะ นิด มันต้องมีบ้างเหรอวะ แวะเลือกก่อนได้นะจ๊ะ พอแล้วมั้ง
นั่งสิลูกมันหมดแล้ว เอาที่ไหนขึ้นมา